สวัสดีครับ
เรารู้ว่าพูดอะไรบ้าง
โหเนี่ยจอดรถอย่าลืมถอดกุญแจกันด้วยนะครับ เมื่อวานที่ดอนมะนาวเพิ่งหายไปคันหนึ่ง
ไอ้พัดไปได้เหรอไปยัง
คากุญแจแบบนี้เลย
ดอนมะนาว
ไอ้พัด
ใช่ครับ
ทำไมให้ตำรวจมาได้
<laughs>
ไอ้พัดไปคุย
หายไปเลย
จอดอะไรหน้าร้านหน้าอะไร
เนี่ยจอดกันตามบ้านแบบนี้แหละครับเผลอคอยหลังแป๊บเดียวมันขี่ไปเลยพอหายไปแล้วมันก็ตามยาก เนี่ยต้องระวังบางทีนั่งเพลินคุยคุยคุยเพลินหรือลุกไปไหนแบบเนี้ยถอดกุญแจรถกันให้เคยจะได้ชิน
ได้จ้ะ
จะได้ไม่หานะครับ
ไอ้แถวเนี้ย ไอ้นี่จอดน้ำท่วมมันจอดในชายใจถนน
เมื่อแต่รู้จักกันไงใครจะเห็นกันหมดไง
กลัวจะเป็นคนอื่นมาแบบว่าเพ้อๆครับ อันตรายจอดถอดให้เคยมันจะได้ชินครับ พอหายไปแล้วตามยากรถเดี๋ยวนี้พอมันลักไปมันก็ไปทอดไปยำอะไรก็ตาม
รู้เลย
ไม่ได้นะครับ
ผม
เงียบๆครับ แล้วจะท่วมไหมครับน้ำเนี่ย
นี่ลงไปหน่อย
ยุบแล้วครับ เมื่อกี้เข้าไปตัวทางนู้นมามันเริ่มทะลักเข้าไปนู่นแล้ว
ลง
ทะลักเข้าฝั่งเนี่ยลงแล้วใช่ไหมครับ
ลงไปเยอะเหมือนกันแหละ
โอ้ โอเคผมไปแล้วครับ
จะขึ้นอีกเปล่าขอบคุณนะคะ
ครับ
ท่วมก็จะ
ตำรวจตีเขาก็อย่างนี้แหละมาตลอด
ยัง
ตีเราทงไง
<laughs>